สวัสดีครับ พบกับ Eager to Travel กันอีกครั้ง วันนี้จะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอ ตามมาดูกันเลยครับ ถ้ำฤาษีสมบัติ ตั้งอยู่ในอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดให้บริการทุกวัน เวลาเปิดทำการ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น สถานที่แห่งนี้มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน เพราะที่นี่เคยเป็นสถานที่ตั้งของกระทรวงการคลัง ในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี และได้ประกาศพระราชกำหนดระเบียบบริหารนครบาลเพชรบูรณ์ในปีพ.ศ. 2487 จัดตั้งให้ถ้ำฤาษีสมบัติเป็นที่เก็บสมบัติของแผ่นดิน โดยเฉพาะทองคำแท่งที่สั่งเคลื่อนย้ายมาจากกระทรวงการคลังในกรุงเทพเพื่อเก็บซ่อนจากเหล่าทหารญี่ปุ่นที่ตั้งมั่นอยู่ในประเทศไทย สมัยสงครามมหาเอเชียบูรพา ซึ่งอยู่ในระหว่างปีพ.ศ. 2484 จนถึงพ.ศ. 2488 ปัจจุบันสิ่งก่อสร้างที่เป็นตัวอาคารแทบจะไม่หลงเหลือให้เห็นเลย นอกจากร่องรอยการก่อสร้างในยุคสมัยนั้น และถ้ำที่มีลักษณะเป็นถ้ำเขาหินปูนหน้าบริเวณทางเข้ามีบันไดพญานาคขนาบทั้งสองข้าง ภายนอกมีซากป้อมปืนใหญ่ไว้ป้องกันทรัพย์สมบัติที่ย้ายมาจากกระทรวงการคลังในยุคนั้น ตั้งให้เห็นอยู่ในดงไม้ ภายในถ้ำมีรูปปั้นฤาษีตั้งอยู่อย่างโดดเด่น ซึ่งเป็นที่มาของชื่อถ้ำฤาษีนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปประดิษฐาน ตลอดจนร่องรอยของการเก็บซ่อนสมบัติที่พอจะเห็นได้จากแสงสว่างของไฟฟ้าที่อยู่ภายใน อย่างไรก็ตาม ภายในถ้ำนั้นอาจจะมืดสักหน่อย ควรพกไฟฉายหรือตะเกียงเพื่อความสะดวกในการเดินทางด้วยนะครับ และวันนี้ Eager to Travel ก็ขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามด้วยนะครับ